คือไอ้เปียกอ่ะมันชอบแกล้งคนในบ้านนะเพื่อนนะก็คืออันเนี้ยผมให้หลังไปเอามา
แบบว่าเผาเสื้อผ้าผมได้ไหมเนี่ยผมจะมาเผาเสื้อผ้าแม่งคืนเนี่ย
ฮัลโหลเปียกมาหาพี่หน่อยเนี่ย
ว่าไงพี่
พี่จะทดลองพี่จะทดลองน้ำมัน อี แปดห้า ไงคนดูคนดูอยากดู ลองน้ำมัน อี แปดห้า ลองน้ำมัน อี แปดห้า โอเคแล้วผมก็ต้องกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing ครับผมก็ผมอยู่กับ
หลังนะครับผมนะหลังเออ
หลังครับ ก็คือไอ้เปียกอ่ะมันชอบแกล้งคนในบ้านนะเพื่อนนะก็คืออันเนี้ยผมให้หลังไปเอามา
เนี่ยว่าอันนี้เสื้อผ้ามันนะเนี่ยคือเสื้อผ้ามันทั้งหมดเลยที่มัน
ใช่ป่ะ
คนดูจำคลิปที่แบบว่าเผาเสื้อผ้าผมได้ไหมเนี่ยผมจะมาเผาเสื้อผ้าแม่งคืนเนี่ย
อันนี้กางเกงเด็กมันอันนี้กางเกงเด็กมัน
เนี่ยเสื้อผ้ามันเนี่ย เนี่ยอันนี้กางเกงผู้สาวมันผมก็ผมก็ไม่เว้นนะครับผมก็คือมันก็ต้องมีกันบ้างนะ
ก็เดี๋ยวเผาเผาต้องต้องก็เดี๋ยวเราจะโทรบอกเปียกว่าเออเปียกเดี๋ยวทดลองน้ำมัน
อืม
อี แปดห้า หน่อยพอดีอยากรู้ว่ามันจุดติดได้ไวอะไรแค่ไหนแล้วเดี๋ยวลองโทรหามันก่อนแป๊บนึง โทรศัพท์ไหนวะ
คือแบบว่าแสบมากเลยเงี้ยอันนี้กางเกงแพงกันหน่อยกางเกงของมันละ
เออแพงเดี๋ยวเดี๋ยวโทรแบบ
เราให้ดูเนี่ย กางเกงนี้มันจะใส่ไปเที่ยวบ่อยนะครับคนดูเนี่ย
โทรหาแม่ง ไม่ไม่รับเอาเนี่ย ที่โทรไม่รับด้วยที่อยู่กับสาวปะเนี่ย โทรโทรไม่รับว่ะทุกคนไปติดสาว เฮ้ ไม่โทรไปรับวะ มันนอนป่าวะหลัง
น่าจะน่าจะนอนหรอมั้ง
จบละ
ลองโทรหามันดูก่อน
ชิบหายละ ฮัลโหลเปียกมาหาพี่หน่อยเนี่ย
ว่าไงพี่
พี่จะทดลองพี่จะทดลองน้ำมัน
ฮะ
อี แปดห้า ไงคนดูคนดูอยากดู
ใช่เหรอ
ใช่
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่บ้านพี่ฮาร์ดเนี่ยอยู่กับพี่หลังอะ
พอดีผมผมเพิ่งเอารถพี่มาลองเนี่ยมันก็ขับดีอยู่นะ
เนี่ย เหรอแรงอะ
แรงดี
แรงเหรอเออเนี่ย
ตอนตอนนี้อยู่ไหนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปหา
ตอนนี้อยู่ บ้านพี่หลังไง เป้งไหนเนี่ย
โอเคโอเคพี่เดี๋ยวเข้าไปหาพี่
เออเออเข้ามาเลยรออยู่
ได้พี่
ตอนนี้ก็รอมัน
<laughs> เฮ้ยต้องต้องทำไงต้องเราต้อง เฮ้ยเฮ้ยต้องต้องเอายังไงไม่ให้มันรู้อะ
นะก็ก็
ต้องทำไง ลาดเลยเหรอ
ใช้ลาดไปเลย
เออ
น่าจะลาดได้เลย
วางวางวางลาดลาดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวลาดรอมัน ลาดลาดมารอมันนะเพื่อนนะ แล้วก็แบบจุด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอตอนนี้ก็คือรอเปียกโซเยตมานะครับผมนี่นะคือเสื้อผ้าของเขานะครับผมนี่ คือผมราดไว้แล้วเดี๋ยวรอมาแล้วก็จุดเลย
แล้วจุดไว้ก่อนเออแบบทดลองน้ำมัน อี แปดห้า
อืม
แม่งแม่งจะโกรธไหมเนี่ย
ถ้าต้องต้องอาจจะโกรธแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันทำมันทำกับเราเยอะนะครับผม
เออมันทำไปเยอะ คือเพื่อนๆถ้าเพื่อนลองไปดูช่องพี่คิงก็ได้แม่งเตะแม่งเตะคอมหลังผมจำได้คาตาเลยแม่งเตะแบบ
มันทำไม่เยอะ อืม
โพะโพะโพะ
อันนี้ก็อันนี้ยังน้อยไปสำหรับมันนะครับผมอ่าผมกล้าพูดเลย
จุดแม่ง เฮียแล้วลมโคตรแรง ได้อยู่ เชี่ยนานอย่างวะ มันขี่จากไหนวะเนี่ย ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเปียกมาก็แบบว่าเฮ้ยเปียกนี่น้ำมัน อี แปดห้า ที่เติมรถเองอยู่เงี้ยแล้วแบบเออพี่อยากรู้ว่ามันจุดเผาไหม้ดีแค่ไหนพอมันมาใกล้ๆเดี๋ยวมันก็จะแบบเฮ้ยพี่นี่เสื้อผ้าใครแน่เลยเชื่อดิ แล้วเราก็บอกว่าอันนี้แก้แค้นคืนหลังนะครับผมเพราะว่าขอไปเยอะ
ใช่ มัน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 เกินไปนะครับผมอันนี้ผมพูดจริงนะ
มันแกล้งแกล้งคนอื่นเยอะเกินไม่ดี
ใช่มันมัน มันก็ต้องโดนคืนบ้างมันก็ต้องโดนคืนบ้างแหละพูดถึงอ่ะ
เฮ้ย เหี้ยไม่ติดเลยวะ ชิบหายละ
ติดติดไหม
ชิบหายละ
ลาดอีกเลยไม่ต้องกลัวหรอกลาดไปเลยลาดให้ไหมเลย นี่เออถ้าถ้าเราจะหืมกลิ่นน้ำมันอย่างแรงอะนะ
อุ้ย
นี่นะครับผม
เหี้ยโว้ยหน้าแทบไหม้ เฮ้ยมึงอันนี้เราเผารอแม่งก่อนเลย
อันนี้คือเผารอนะครับผมคือเผาอันนี้ก็เผาจริงเผาก็คือเผาจริงนะครับผม คือแบบว่าไม่ไม่ได้ตัดอะไรเยอะแน่อะคลิปน่ะ
อืมคลิปนี้ก็คือแบบลงดิบๆไปให้แบบรู้โอ้โหหลังตรงนี้แม่งร้อนว่ะ
ร้อนเนี่ย
เดี๋ยวถอยห่างก่อน แล้วแล้วแบบเออเนี่ยตอนตอนนี้มันมองไม่เหมือนเสื้อผ้ามันแล้วแบบเฮ้ยเปียกลองราดให้หน่อยอะไรเงี้ย
รอมันมา
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าถ้าใส่เพิ่มเดี๋ยวมันจะไหม้กว่าเดิม แม่งแม่งนานว่ะ
เผาไปเลยรอไปเลยไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ว่าหรอก อันนี้กลัวเขาว่าใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่กลัวมันว่าแต่แบบเดี๋ยวมาไม่ทันมันเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเสื้อผ้ามันไง
อ๋ออันนี้จะราดเพิ่มก็ราดเพิ่มได้แต่แต่ตอนราดอะระวังนะ
เออรอ เออ
มันจะมันจะพอมันฟึบมา
มันฟู่มาเลย ได้ได้ เปียกแม่งนานอย่างวะ เออ เต็มกดถ่ายแล้ว ก็ตอนนี้ได้ยินเสียงรถแล้วนะเพื่อนนะคือคือไม่ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่าเสียงแม่งแม่งมาละเฮ้ยแม่งมาละ
มาละ
โอ้ยเดินหอบว่ะ เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย
ลองน้ำมัน อี แปดห้า
อะไรอ่ะ
ลองน้ำมัน อี แปดห้า เปียกลองมา
นี่เผาอะไรอ่ะ
เอ้ยเชื้อเพลิง
เผาเสื้อผ้าเล่นเฉย
เออ
แล้วมึงแล้วมาได้ไงเนี่ย
ๆก็เผาเสื้อผ้า ก็กูมากับเขาไง
แล้วเสื้อผ้าใครเฮ้ย
ไฟ
เอ้ยไม่รู้นะหลังเอามาให้ก็บอกหลังขอเชื้อเพลิงหน่อย
เออ
เสื้อผ้า
เออ
แนวแนวอันนี้เขาขอเสื้อผ้ามาลองเทสไงก็เลยกูก็เลยเอาเสื้อผ้าให้ให้เขา
อะไร โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงมึงอันนี้อะไรของมึงวะ
เฮ้ยเกินไปน้องพี่ขอโทษ
เออเอาใส่น้ำมันเพิ่ม
อะไรจะเชื้อเพลิงอะไรเนี่ย
พี่ขอโทษ
ไม่ไม่รู้อ่ะให้
อันนี้เสื้อผ้าใครไม่รู้อยู่บนห้องไงที่ตากอยู่อ่ะ
เฮ้ยให้หลังเอามาไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เหี้ยพี่พี่เผาอะไร
โทษ เนี่ย
โอ้
ไอ้เสื้อผ้าที่มันตากอยู่ของใครไม่รู้อ่ะที่ไปที่
ของกูไงที่บ้านอ่ะ
นึก กางเกงขายาวที่มันตัวละ
ของกูไง
ตัวละสามสี่พันอ่ะที่
ของกูไง
โทษพี่ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้นหรอก
อันนี้คือรวมหัวกันใช่ไหม
ไม่ได้รวมก็คือมันพี่ไม่เห็นแล้วเขารีบด้วยไงรีบกลับบ้านพี่ก็เลยช่วยเขา
ไม่ไม่รวม เออ อยากพี่แบบอยากอยากรู้แปดห้ามันจุด
โอเคดูเอาไอ้แค่แล้วเราดูผมสาวที่รถพี่น่ะ
แปด
แล้วแบบพี่มาทำอย่างเงี้ยพี่ไม่ไว้หน้ากันเลยใช่ไหมน่ะ
จบแล้ว เฮ้ยพี่ไม่ตั้งใจขอเชื้อเพลิงหลังมาเฉย
ดับดิดับดิมึงดับดิ
ดับ
อะไร
มึงมึงรีบเอา
ยังไงวะเนี่ย
ไปหาน้ำมาดับเลย
น้ำมาดับด้วยมึงรีบหาน้ำมาดับ
หาน้ำมาดับเลย
อันนี้จะยังจะใส่ต่ออยู่วะเนี่ย
จะดับ แล้วสั่งดิ โอ้แล้วพี่เผาเลยนะอู้
บอก
ดับด้วยดับด้วย
บอกบอกหลังเลยหลังหลังเอาเชื้อเพลิงมา
โอ้ยเหี้ยดับดิดับดิ ยังจะมีหน้ามายิ้มอีกไอ้สัตว์นี่
โอเคอ่าเดี๋ยวดับให้อ่ะ
เสื้อมึงตัวละแพงนะ โอเค โอเค
อ่าอ่า
โอเค
อ่า
ไป
แล้วมึงดับเองอ่ะมีน้ำอยู่
โง่ดูกูหลอก มึงหาเงินมาใช้กูด้วยสามสี่พันน่ะพี่ด้วย
เฮ้ย
แล้วแล้วปิดคลิปด้วยจะถ่ายอะไรตั้งหนาเนี่ย
รับรับคนละครึ่งไหม
ไม่รับครับรับเงินสดแค่นั้นแหละ
เอาหลังเอาไม่บอกตัวนี้กางเกงเปียกวะ
โอ้ยแค่นั้นไม่ดับอีก
ไม่ไม่บอกว่ากางเกงเปียก
อู้
ถ้ารู้ว่าเป็นกางเกงเปียกจะจะเผาเพิ่มเลย
เจ็บเจ็บ
เอาโง่อีกโง่อีกเอาโง่อีก
เฮ้ย เฮ้ยยิ่งเผายิ่ง
ถ่ายเลยวะ ดับดี หมดแล้วไอ้เหี้ยกางเกงกูตัวละสี่สามสี่พันหมดแล้ว
น้ำหมดแล้วเอ้ยไม่เป็นไรเปียกเดี๋ยวหลังซื้อคืน
ไป
เดี๋ยวพี่ซื้อคืน
เออนะ
กูเอาวันเนี้ยมีปัญญาปะ
ไม่ให้ไม่วันนี้ไม่ไม่ซื้ออยากอยากอยากได้ไหมล่ะ
อยากได้วันเนี้ย
ก็ดับไฟดิเดี๋ยวกูซื้อให้
ว่าดูเล่นไอ้เหี้ยอุตส่าห์อยู่บ้านเดียวกันแต่มาทำอย่างนี้ แม่ง
เฮ้ยเอา
ก็มึงก็ทำท่าขับรถออกไปดิ
โอ้
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว โอ้ถ่ายไอ้เหี้ยดูดิหมดละหมดละกางเกงดู หล่อๆแม่งหาซื้อยากด้วย
มัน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 ยังมีเศษหลงเหลือความเป็นมนุษย์อยู่ไหมน่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกินไปน้องพี่เองไง
เหี้ยน่าเบื่อ เบื่อแล้วแล้วพี่ไม่ต้องมาด้วยไม่ต้องมาหาผมด้วย
เฮ้ยเอา จบแล้ว
ด้วยเหี้ยน่าเบื่อ ไปละ
อันนี้ก็มันมันถูกถูกเนี่ย
มึงใช้กูด้วยวันเนี้ยมึงสองตัว
โอ้ย
มันถูกของถูกยังใส่ได้ไงเนี่ย
ใช้กูด้วย
ไม่เป็นไร
เออ
หลังบอกเอาแก้แค้นเผาคอมอ่ะ
กูเจ้าวันเนี้ย
เอา
เมื่อคืนกูได้วันเนี้ยพวกมึงสองตัว
ไม่ให้กูไม่ให้ก็กูไม่ให้กูไม่ให้
เหี้ยเกงกูต้องแพงๆไม่รับคำขอโทษเป็นควยเลยอะ
เอาพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมพี่ขอโทษได้ไหม เอา นี่พี่หลังไง
เฮ้ย
ไหม
พี่เองพี่เองเปียก
เออมึงมึงทำซะมึงทำซะ เอาจริงๆมึงหน้ามาถ่ายคลิปปิดดี
โห
โอเคนะเพื่อนนะก็
แล้วรีบมาใช้ด้วย
น้ำมัน น้ำมัน อี แปดห้า จุดดีนะครับผมการันตีการจุดดีจุดติดจุดง่ายดูครับยังเผาไหม้ไม่หมดแต่ไม่มีทิ้งคราบเขม่าด้วย อี แปดห้า มันดีจริงๆ
รถสตาร์ทได้ที่หายเลยว่ะ
จุดง่ายจุดติดนะผมก็ อันนี้ก็ไม่ยอมบอกเลยว่าแก้แค้นเรื่องคอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยัดเข้แม่งโคตรห้าว
เด็กแว้นนี่เฮีย
โอ้จบว่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราค่อยไปง้อมันแล้วกันนะแบบไปเปียกแม่งเลี้ยงหมูทะมันก็หายโกรธละ ไปโอเคเจอกันแค่นี้